รู้หรือไม่ ที่สนามบินสุวรรณภูมิของเรามีสุดยอดวิศวกรรมอยู่ นั่นก็คือ คลองส่งน้ำสุวรรณภูมิ หรือสะพานน้ำยกระดับแห่งเดียวในประเทศไทย โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในหลวงรัชกาลที่ เก้า ที่คอยปกป้องสนามบินและคนสมุทรปราการจากน้ำท่วม ด้วยพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่เหมือนแอ่งกระทะทำให้การใช้แค่ท่อระบายน้ำธรรมดาธรรมดามันไม่ work เพราะเวลาฝนตกหนักพร้อมกับน้ำทะเลหนุน น้ำจากข้างในจะไหลออกไปไม่ได้ เพราะระดับน้ำข้างนอกมันสูงกว่า โดยคลองส่งน้ำนี้จะใช้ระบบปั๊มน้ำขนาดยักษ์ สูบน้ำจากในสนามบิน ขึ้นไปบนสะพานน้ำลอยฟ้า ไหลข้ามถนน ข้ามคันกั้นดิน และออกสู่ทะเลโดยตรง หน้าที่ของคลองส่งน้ำนี้ นอกจากจะระบายน้ำแล้ว ยังช่วยป้องกันน้ำจากภายนอกไม่ให้ทะลักเข้ามา
และช่วยป้องกันน้ำท่วมให้พื้นที่รอบๆ
ทั้งบางนา ลาดกระบัง และบางพลีอีกด้วย ทั้งหมดนี้คือโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ที่แสดงถึงพระปรีชาสามารถในการแก้ปัญหาน้ำอย่างยั่งยืน และเป็นหลักประกันว่าสนามบินที่เป็นประตูสู่ประเทศไทยของเรา จะปลอดภัยจากอุทกภัยเสมอครับ